ร้อยสี่สิบสี่โต
โอ้ร้อยสี่สิบสี่ตัวอุ้ยอย่างแน่นหนาเลยพี่น้องเลย
แมน อย่างเน็ตหนาขอกเลย
คุณน่ะหลายครับ
จ้า
โอ้เพิ่นไข่ได้ยังครับแม่
ใช้แล้วขายอยู่กองนั่น
โอ้ไข่แล้ว
แมน
โอ้ไข่อยู่ทั้งพี่
จ้า
โอ้ใส่พื้นที่บ่หลายครับแม่เนี่ย
จ้าจ้าไปที่
ครับสองคูณสี่
จ้า
ครับโอ้แต่สามารถเลี้ยงไก่ได้เป็นร้อยสี่สิบตัวเป็นหญ้าแนวใดแม่
จ้า หญ้าหวานจ้า
เป็นหญ้าหวาน
จ้า
หญ้าหวานอิสราเอล
จ้า
โอ้แม่ปลูกไว้ให้ไก่ไข่บ่
แมนปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
อืมตัวนี้เป็นปลาดุกบิ๊กอุย
อืม
โอ้ลงได้จักเดือนนะแม่เนี่ย
อันนี้ลงยังไม่ถึงเดือนหรอกอันนี้
อืม
ยังไม่ถึงเดือนกำลังลงใหม่
ครับ
นั่นลงนานแล้วที่นู่น
โอ้ตรงบ่อข้างบ้าน
แมน
ลงน่านแต่ตัวนี้
แมนอันนั้นพอแกงได้แล้ว
ลง ครับ เป็นอาหารได้แล้วครับทั้งนั้น
จ้าเป็นอาหารได้แล้ว
โอ้ผมเนี่ยมาผมว่ามันคาใหญ่บ่แม่นที่ซั่น
บอ บอแมน
ครับ
คูหวาน
สาคูหวาน
แมน
สามารถเลี้ยงใส่ข้างบ้านก็ได้เด้อพี่น้อง
จ้า
อืมไอเดียแม่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็สุดยอดคือกัน โอ้เพียงแต่ก่อบล็อกแล้วก็ฉาบดีๆเนาะบ่ให้น้ำนี่ซึมเข้าไปในตัวบ้านได้
แมน
ครับอืมก็สามารถปล่อยปูปล่อยปลาได้กินเป็นไงครับแม่ว่าเฮานอนอยู่ข้างในเย็นบ่
เย็นแล้ว
แต่ว่ามันจะเย็นบ่ข้างใน
แมนแมน
ครับโอ้บ่ต้องติดแอร์เนาะ
บอ
<laughs> บ่ได้ติดแอร์เลย
บริกิตเอง
เอาถั่วสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
สายฟัน มันด่าง
เพิ่นคือออกแนวนี่ครับ
นั่นมันด่างเป็นด่าง
โอ้ยแต่เก่าของด่างนี่มีราคาเด้อครับแม่
แมน
<laughs> พวกเพิ่นหาพืชของด่างเพิ่นบ่มาถามบ่แม่
บอ
โอ้ยผมว่านี่ถ้าเพิ่นมาซื้อนี่เป็นเงินบ่น้อยเด้อครับแม่อยู่นี่นี่สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้พบพ้อกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่บ่หลายใช้พื้นที่น้อยๆข้างบ้านสร้างแหล่งอาหารนี่ให้มีอยู่มีกินตลอดทั้งปีครับพื้นที่น้อยๆแต่ของอยู่ของกินนี่มีเป็นร้อยอย่างพิกัดมื้อนี้อยู่บ้านนาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแปลงของคุณแม่น้อยครับเอาก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาทักทายมาสวัสดีอีแม่เจ้าของแปลงเฮาก่อนครับ
แมน
ครับผมแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณถึงไร่อยู่บ่ครับแม่
สาม บ่อสามงานจ้า
โอ้พื้นที่แค่สามงาน
จ้า
ครับแม่เฮ็ดหยังแหน่ครับพื้นที่สามงาน
เฮ็ดหลายอย่างปลูกถั่วดินเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
ขายนำอยู่บ่ครับแม่
แม่น
อืมเหลือกินค่อยขายเนาะ
ขายน้ำ จ้า
ครับเพิ่นว่าเหลือขายแล้วค่อยกิน <laughs>
<laughs>
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กิน
จ้าขายเอาไปขายในบ้าน
อืมเหลือกินแม่ก็ไปขายในบ้าน
จ้า
ครับผลผลิตเฮาได้ขายทุกมื้ออยู่บ่ครับแม่
แม่นว่าบ้าอันนี้นู่นถ้าขายทุกมื้อนี่ก็ก็ถามอยู่ไปขายให้เขา
อ๋อครับ
มาแลงเอาไข่ไก่ไปขายให้เขา
อืมเอาแม่ก็เลี้ยงไก่ไข่นำบ่
แม่น
ครับโอ้มีหลายอย่างแม่อยู่นี่เฮ็ดพืชแบบผสมผสานแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่นำ
จ้า
ครับปูปลาหยังได้เลี้ยงอยู่บ่ครับแม่
เลี้ยงอยู่
โอ้ส่วนปลาเป็นปลาแนวใดครับแม่
ปลาดุกจ้ะ
อืมปลาดุกเนาะ
จ้ะ
เอามื้อนี้พาพี่น้องเฮาย่างชมได้อยู่บ่ครับแม่ว่าแม่เฮ็ดอิหยังแหน่อยู่ในนี้ครับ
จ้ะได้จ้า
ครับเอาพี่น้องตามแม่เพิ่นไปเบิ่งครับ
จ้า
แม่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่
จ้า
เอาตัวนี้เป็นหมากอิหยังครับแม่เนี่ย
นี่หมากปะทั่วข้อ
ฮะ
บักทั่ว
หมักถั่ว
แม่น
อ้าวผมก็นึกว่าเป็นหมามุ้ยบ่แม่นบ่
บ่บักทั่วข้อ
โอ้บักถั่วข้อเอาไปกินแนวใดครับแม่แนวนี้
แม่น แม่นเอาไปต้มกินแบบบักทั่วเฮานี่แหละ
อืมรสชาติมันเป็นจั่งใดครับ
แซ่บ
แซ่บ
แม่น
ออกมันบ่ครับ
มันแซ่บ
โอ้ครับพี่น้องเอาตามแม่เพิ่นมาเบิ่งมีหยังแหน่เด็กๆน้อยๆครับมื้อนี้ไปฝากไปต้อน เอฟ ซี พอได้เบิ่งการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่บ่หลาย
จ้า
ครับ แต่ว่าแนวอยู่แนวกินนี่
จ้า
มีทุกตารางนิ้วเลย
จ้า
ครับ
มีส้มโอมะละกอ
อืมตรงนี้ก็จะเป็นส้มโอเป็นมะละกอ
ปลา
ครับ เอาเท่านี้เป็นบ่อปลาบ่ครับแม่
มันเป็นบ่อปลาตรงนี้
อุ้ยปลาปลาแนวใดครับ
ปลาดุกจ้า
อืมเป็นปลาดุกบิ๊กอุยเนาะ
จ้า
ครับเพิ่นบ่อนใหญ่ตัวนี้แม่
บ่ทันใหญ่อันนี้
โอ้กำลังลง
ยังกำลังมาจ้ากำลังลง
ครับได้จักมื้อแล้วครับแม่
อันนี้ได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยนี่
อืมบ่ทันถึงอาทิตย์
จ้า
ครับ โอ้มะละกอต้นนี่จั่งใดครับแม่เบิ่งคืออั่นหน่วยดกแต่คือต้นเตี้ยๆยังคือหน่วยคักแท้
จ้า จ้า
โอ้เราปลูกแนวใดครับแม่เพิ่นโค่นเองหรือว่าเราโน้มลงครับ
ลูก มันมันโค่นเองเลยเอาไปใส่มันอ้ยู่มันโค่นเองมันหนักหน่วย
โอ เพิ่นโค่นเอง ครับ แม่ก็ได้หาไม้มาค้ำไว้ โอ้
ต้นทุเรียนต้นหนึ่ง
ครับ ส่วนทางนี้จะเป็นทุเรียน อันนี้ใบหยังครับแม่เนี่ย
ใบโบราพา
อืมทางนี้เป็นโหระพาเนาะ
จ้า
ครับมะละกอโอ้ มีแต่หน่วยพอตำเด้อพี่น้องเอ้ยดกคักพู้นน่ะแน่นเพียบเลยมะละกอแม่ปลูกไว้อยู่ในนี่ เอาแม่เพิ่นคือเป็นแนวนี่บ่มีเลขมีหวยบ่
<laughs> มันได้ดูมีหวยว่า
โอ้
มันเป็น
มันคือเป็นแนวนี้ครับ อืม
ถั่วดินจ้ะมันปลูกหญ้า
พื้นที่สามงาน พื้นที่บ่ถึงไร่ แม่ใช้น้ำจากไสครับแม่มารดผักรดสวนเฮาอยู่ในนี่
นี่ นี่แหละน้ำมันเจาะน้ำน่ะ
โอ้เจาะน้ำบาดาล
ใส่สายยางมาจ้ะ
ครับอืม
ใส่ใส่น้ำมาก็เปิดสปริงเกอร์ใส่
ครับบ่ได้เฮ็ดเป็นระบบโซลาร์เซลล์บ่ครับแม่
บ่
หรือใช้ไฟฟ้าเรา
เสาไฟฟ้าเฮา
โอ้ ครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นป่ากล้วย
ปลากล้วย กล้วยหอม
อืมกล้วยหลายแรงพี่น้องเอ้ยมีกล้วยหยังน้อแหน่ครับแม่
อันนี้กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
จ้ะ
ครับกำลังออก
นะ นั่นออกเครือใหญ่ตรงนู้น
หัวปีพี่น้องเอ้ย ครับกำลังออกหัวปี
เขียบ
ครับทางพุ่นก็จะเป็นน้อยนา เอาทางนี้อันเป็นหยังครับแม่ทางนี้
เป็นบักทั่วกับบักแตง
โอ้บักแตงกับบักถั่ว เอาถั่วสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
<laughs> สายฟัน <laughs> มันด่างละ
เพิ่นคือออกแนวนี้ครับ
นั่นน่ะมันด่างเป็นด่าง
โอ้ห่วยแต่เก่าของด่างนี่มีราคาเด้อครับแม่
แม่น <laughs>
<laughs> พวกเพิ่นหาพืชของด่างเพิ่นบ่มาถามบ่แม่
บ่ แม่น
โอ้ย ผมว่านี่ถ้าเพิ่นมาซื้อนี่ เป็นเงินบ่น้อยเด้อครับแม่อยู่ในนี่
อืม <chuckles>
โอ้ถั่วด่างพี่น้องเอ้ย
ถั่วด่าง
ถั่วพันธุ์ด่าง
พันด่าง
ครับ ผู้ใดต้องการหรือว่าอยากมาเบิ่งบ่เคยเห็นหรืออยากได้ไปเฮ็ดสายพันธุ์หาของแปลกของด่างนี่ก็เชิญเด้อครับ อยู่บ้านแม่น้อยครับนี่เส้นอ่าถนนบ้านนาประชุม จะลงมาอ่างเก็บน้ำห้วยสะเดาะนี่ครับ พี่น้องทางจะเข้าอำเภอนาเยียเฮานี่ครับ อืม ของด่างของแปลกก็มีเด้อพี่น้องถั่วด่าง เพิ่นด่างมาจั่งซี้ตั้งแต่มื้อเกิดได้บ่ครับแม่
แม่น เกิดมากระด่างเลย
โอ้ด่างๆจั่งซี้เพิ่นมีหน่วยอยู่บ่ครับ
มีมีอยู่หน่วย
อืมแต่ก็ได้กินอยู่เนาะ
จ้า
ครับ โอ
มีหน่วยอ้ยู่
ด่างแต่ใบเนาะแม่เนาะแต่ว่าหน่วยเพิ่นก็บ่ด่างเดะล่ะ
จ้า หน่วยบ่ด่าง
โอ้แถมหน่วยงามอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมันก็หน่วยใหญ่หน่วยยาวตัวล่ะครับแม่
จ้า จ้า
เนาะ
หน่วยใหญ่หน่วยยาวอยู่
อืมได้ขายอยู่บ่ครับแม่
ขายอยู่หน่วยมัน
อืม เอาแม่ก็บอกเพิ่นแหน่เด้อว่าอันของแม่นี่สายพันธุ์นี่บ่คือหมู่เด้ว่าซี่เป็นบักถั่วพันธุ์ด่างว่าซั่นเด้อ
หน่วย <laughs> พันด่างพันด่าง
ครับ โอ้ มันเป็นเบิดแปลงตัวครับนี่เนาะ
เป็นเบิดเป็นเบิดเลยแปลงเลยด่างทั้งแห้งใบ
ครับโอ้แม่ก็บ่ได้ใช้หว่านยาอิหยังแม่นบ่
บ่บ่ได้ใส่ยาหยังเลย
ครับอืม เพราะว่าแม่เฮ็ดแบบอินทรีย์บ่ครับแม่
จ้า
โอ้ แม่ไปเฮ็ดเป็นระบบอินทรีย์ครับพี่น้องเอ้ยบ่เน้นทั้งเคมีครับ
มันด่างไปเบิดเลย
นี่ล่ะการเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์ครับพี่น้อง พวกยาฆ่าแมลงแม่นหยังนี่เราใช้อยู่บ่ครับแม่อยู่ในนี้
บ่บ่บ่ใส่บ่ใส่
อืม สังเกตเบิ่งจากพืชผักรางอ่างหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่
ครับถ้าใช้เคมีจะบ่เป็นจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อาจจะสดใสกว่านี้อยู่ครับแต่แม่เพิ่นเน้นแบบเพื่อสุขภาพ
จ้า
ครับ ของตลาดของหยังนี่ก็แม่เพิ่น บ่ได้ซื้อเด้อเห็นบ่ครับแม่
แม่นบ่ได้ซื้อแล้วพวกนี้
อืม มีแต่ของแม่นี่ออกสู่ตลาดครับ
แม่น มะนาวก็มี
ครับโอ้ทั้งพี่ก็เป็นบักนาว ครับพืชผักสวนครัวของแม่น้อยอยู่ในนี่รับรองเลยพี่น้องเอ้ยปลอดเคมีครับ
มะนาว
บักนาวของอยู่ของกินบ่อึดครับพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
แม่เพิ่นก็จะปลูกไว้รอทั้งปีก็เป็นกำแพงรั้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะกำแพงรั้ว
เอาแม่ต้นหยังครับเนี่ย
อันนี้ต้นอัน อะไรนะต้น บักไฟ
ฮะ
ต้นบักไฟ
มะไฟ
แมน
โอ้
ต้นบักไฟ
ยเป็นหน่วยแล้วบ่ครับแม่
ยังยัง
โอ้ต้นใหญ่ปานนี้ก็บ่ทันเป็นตัวนี้
จ้ะ ยังบ่ออกหน่วยปีนี้
อืมยังบ่ทันออกหน่วยอยู่ต้นมะไฟ
ต้นบักไฟต้นบักไฟ
ก็ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์อยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ โอ้ บ่ให้ว่างจักหม่องเลยอ่ะแม่จะเตรียมลงหยังครับตรงนี้ครับ
นี่จะลงปลูกผัก
จะปลูกผัก
แมน ลุงเอาจะปลูกผักโตเลาะนี่
อืมอุ้ย พอดีเข้าหน้าหนาวบ่ครับแม่
แมน
ช่วงผลผลิตจะออกเนาะ
นอนแมน
ครับจะขาดฝน
จะขาดฝนจะใส่ผักโต
เดี๋ยวผมขอเข้ามาอัปเดตอีกจักครั้งนี้เด้อแม่เด้อขอมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งสวนผักนำแหน่ครับ
จ้า จ้า
โอ้คุณแม่เพิ่นก็บ่ค่อย อ่ามีเวลาปานใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับนานๆเพิ่นจะเข้ามาสวนครับ
นานๆมาสวน
อืม พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะได้ครับถ้าเห็นคุณแม่อยู่นี่ ก็กวักมือเพิ่นเลยครับพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นก็อยู่ติดถนนเด้อพี่น้องเอ้ยถนนลาดยางครับพี่น้องตรงนี้ ครับ ท่านนี่เป็นหยังครับแม่เนี่ยครับ
อันนี้มะนาวกับส้มโอกับเหล้าไก่ข้างใน
โอ้ข้างในก็เป็นเล้าไก่ ครับโอ้ เป็นไก่แนวใดครับแม่
ไก่ไข่จ้ะ
ไก่พันธุ์ไข่
จ้าไก่พันไข่
ไก่พันธุ์ไข่ครับโอ้หลายอยู่ตัวพี่น้องนี่ครับ จักสิบตัวแล้วครับแม่
ร้อยสี่สิบสี่ตัว
โอ้ยร้อยสี่สิบตัว ครับ พื้นที่บ่หลายครับพี่น้องแต่ว่าเลี้ยงไก่ได้ร้อยกว่าตัวครับ
จ้ะ
นะข้างใน นี่แต่ไก่พี่น้องเลย คอกก็จะประมาณอยู่ที่สองคูณสี่ แต่สามารถเลี้ยงไก่ได้ร้อยสี่สิบกว่าตัว โอ้ข้างนอกแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดบริเวณไว้ให้ไก่อยู่ครับ
จ้ะ
อืม หน้าร้อนหน้าหยังนี่เพิ่นก็จะบ่ร้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ร่มรื่นร่มหยังดีครับ
จ้าลงอยู่ตรงนั้น
ส่วนของคุณแม่เพิ่นก็จะมุงสแลน
จ้าเสียงดำให้มันอยู่
ครับ แล้วก็จะมีต้นบักนาวต้นหนึ่งครับพี่น้องเป็นร่มเป็นเงา ครับ กิ่งงาบักนาวแม่เพิ่นก็ ใช้ประโยชน์ครับพี่น้องเอ้ยพอได้ห้อย
มันหอยคอ
ครับห้อยเป็น แนวใส่อาหารให้ไก่ไปเลยโอ้
อาหารไก่
ไอเดียแม่เพิ่นสุดยอดครับพี่น้องอืม ลืมถามคุณแม่อายุจักปีครับ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
แมน
โอ้ ใกล้สิได้รับเบี้ยยังชีพแล้วตัวครับเนี่ย
จ้า ปีหน้าแล้ว
แต่แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะเนาะ
จ้า
โอ้ ครับ เกษตรรุ่นเก่ารุ่นเก่านะครับ พี่น้อง พี่น้องลูกหลานรุ่นใหม่ครับ สนใจอยากมาเบิ่งเทคนิคการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานคุณแม่ก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้อยู่บ่ครับแม่
ได้ได้จ้ะ
ครับ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อคุณแม่นะครับ
เบอร์โทรจำไม่ได้แล้ว <laughs> ตรงนี้ปลูกถั่วดิน
โอ้แม่จำบ่ได้เนาะ โอ้เป็นถั่วดินถั่วลิสง
แม่นถั่วลิสง
ครับ เป็นถั่วสายพันธุ์แนวใดแม่นี่
พันธุ์ใหญ่ พันธุ์เกษตร
พันธุ์เกษตร
แม่น
โอ้เป็นฟักใหญ่ฟักยาว
แม่นฝักใหญ่ฝักยาว
โอ้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวาน
จ้านี่ข้าวโพดหวานน้อยหนาสุกบอน
อืมโอ้หน่อยนาครับแม่ปลูกของอยู่ของกินโอ้หลายแฮงของอยู่ของกินนี่มีแทบทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ โอ้ส่วนทางนี้จะเป็นมะละกอ
แม่น <laughs> มะละกอ
พื้นที่น้อย
พื้นที่น้อยมะละกอ
ปลูกของกินนี่เป็นร้อยอย่างครับพี่น้อง
<laughs> มีเผือก มีบักแตงบักถั่ว
อืมเผือก เป็นเผือกพันธุ์แนวใดครับแม่เป็นเผือกหอมบ่
พัน แม่นเผือกจีนเผือกหอม
โอ้
เผือกจีน
ครับ
กล้วยหอม
ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยหอม โอ้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับมีซุอย่างด้วยมาทางนี้ก็จะเป็นฝรั่ง
จ้า จ้าฝรั่ง
ฝรั่งหยังแม่เนี่ยเป็นฝรั่งพันธุ์แนวใดนะ
ฝรั่งบ้านเฮานี่แหละพื้นบ้านเฮานี่แหละ
โอ้พื้นบ้านเฮาครับ
แม่น ฝรั่งบ้าน
ฝรั่งฝรั่งบ้าน
ฝรั่งบ้าน
เอาตัวนี้แม่ปลูกหยังครับแน่เนี่ย
หญ้าปลูกหญ้าไก่ปลูกอันมะเขือน้อยๆมะเขือ
โอ้ตัวนี้มะเขือ
มะเขือมะพริกไป
ครับปลูกมะเขือปลูกพริก โอ้แม่เฮ็ดดีเว้ยพื้นที่บ่หลาย
<laughs>
ครับ
ปลูกหญ้าให้ไก่
อืมเป็นหญ้าแนวใดแม่
หญ้าหวานจ้า
เป็นหญ้าหวาน
จ้า
หญ้าหวานอิสราเอล
จ้า
โอ้แม่ปลูกไว้ให้ไก่ไข่บ่
แม่น
โอ้อู้ทั้งที่บักฮวงพี่น้องเอ้ยมะละกอ
มะละกอ
ครับดกคักบาดเนี่ย
<laughs>
ต้นเตี้ยๆยังจะเป็นหน่วยหลายคักแท้
อืม
โอ้ปลูกพอได้อยู่ได้กิน
แม่น
พืชผักสวนครัวครับแม่บ่ได้เฮ็ดขายบ่แม่พืชผักสวนครัวทุกอย่างผลผลิตเฮาอยู่ในนี่ขายบ่
ขาย ขายแม่นขาย
โอ้ขายอยู่
จ้ะขายอยู่
ครับเหลือกินค่อยขายบ่แม่
แม่น <laughs> เลือกกินค่อยขาย
ครับบ่แม่นเหลือขายค่อยกินเนาะ
จ้า
เอาทางนี้เป็นหยังแม่บาดนี้
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
อืมตัวนี้เป็นปลาดุกบิ๊กอุย
อืม
โอ้ลงได้จักเดือนนะแม่นี่
อันนี้ลงยังไม่ถึงเดือนหรอกอันนี้
อืม
ยังไม่ถึงเดือนกำลังลงใหม่
ครับ
อันนั้นลงนานแล้วที่นู่น
โอ้ตรงบ่อข้างบ้าน
แมน
ลงนานแต่ตัวนี้
แมนอันนั้นพอแกงได้แล้ว <laughs>
ลง ครับ เป็นอาหารได้แล้วครับทั้งนั้น
จ้าเป็นอาหารได้แล้ว
โอ้ อันนี้เป็นกระสังบกบ่แม่
แมนกระสังบกจ้ะ
อืม ขนาดสองคูณ
สองคูณ
สองคูณสี่
สี่
ครับ อืม แม่ซื้อมาหลายปานใดแม่กระสังบก
สังบกนี่ลูกสาวซื้อมาให้
อ๋อ ลูกสาวซื้อมาให้
แมน
ส่วนราคาแม่บ่ฮู้แม่นบ่
โมฮูโมฮูว่าลูกสาวเป็นคนมาให้ทำให้แม่เลี้ยงอยู่แมน
โอ้บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ ครับลูกสาวเพิ่นเป็นคนสั่ง ครับ เพิ่นสั่งมาให้แม่
ให้แม่อยู่บ้านเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
โอ้ ให้แม่อยู่บ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่กับนี่
แมน
ครับ โอ้ แม่บ่ได้พึ่งของตลาดที่ซั่นครับแม่
จ้า <laughs> บ่ได้กินอะไรหรอกของตลาด
โอ้ เพราะว่าแม่นี่เฮ็ดปลูกอยู่ปลูกกินเองเลย
แมน
ครับ โอ้เฮ็ดดีเด้อพี่น้อง พื้นที่นี่น้อยแต่ว่าใช้สอยแบบทุกตารางนิ้วเลยครับ มีแต่ของอยู่ของกินอยู่นี่นี่
<laughs> นี่ของอยู่ของกิน
ครับ อันนั้นแม่ต้นนี่หยังน้อยผมถามนี่แม่
ไหนอันนั้นต้นใหญ่นั่นเลยสคูหวานสคูใหญ่
นั่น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  โอ้ สาคูหวาน
แมนนะสคูหวาน
เอาเอาไปกินแนวใดแม่สาคูหวาน
เอาไปต้มกิน
โอ
เอามาทำของห้วานก็ได้
ครับ เอาเอาส่วนไหนเพิ่นแม่ไปประกอบ
เอาหัวมัน
อืม
หัวมัน
เอาหัว
แมนเรามีหัวมันก็ขุดไปแล้วก็หัวต้นมันอย่างเงี้ย
โอ้
นี่
โอ้ นี่บ่
นี่อย่างเงี้ยมันจะขุดไปมันเนี่ยมันยังมีหัว นี่หัวแบบนี้ไง
ใช่ครับแม่
หัว
เดี๋ยวผมสูบมึงไงหัวเพิ่น อืม
นี่หัวมัน ไปต้มแล้วไปซอยไปซอยไปซอยแล้วก็ทำของหวาน
ครับ โอ้ ผมเนี่ยมาผมว่ามันข่าใหญ่บ่แม่นที่ซั่น
บอ บอแมน
ครับ
สคูหวาน
สาคูหวาน
แมนสคูใหญ่
อืม
กว่า
ส่วนทางที่จะเป็นกล้วย
จ้ากล้วยน้ำว้า
ครับ เป็นพันธุ์หยังเนาะแม่หรือว่ากล้วยพื้นบ้านเฮาครับ
เป็นพันธุ์อัน อันอย่างนะ พันธุ์ อันอย่างนะพันธุ์ มะลิ
มะลิอ่องบ่
แม่นมะลิอ่อง
โอ้ พันธุ์มะลิอ่อง ห้วยเครือนี่มันพอบ่มแล้วตัวแม่เนี่ย
แม่นพอบ่มแล้ว
ครับ มันแก่จัดแล้วครับ
<laughs> จ้ะ
ตอนนี้กล้วยก็แพงได้แม่ ได้เบิ่งข่าวบ่
แม่นอยู่ แม่นอยู่กล้วยแพงมัน
ข่าวเพิ่นว่ากล้วยแพงแฮงเด้ครับตอนนี้
กล้วยแพงกล้วยแพง
ครับที่ตลาดเพิ่นบอกว่าหวีห้าสิบถึงหกสิบบาทแล้ว
แม่น หน่อไม้
โอ้ หน่อไม้ เป็นไม้แนวใดแม่เนี่ย
ไม้อย่างนะไม้สุบ่ไม้ ขายหน่อไม้อย่างนะ
อืม ขายหน่อ
แม่น
ครับ อืม ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหยังครับแม่ว่านี่ โอ้นี่เป็นบ่อปลา
บ่อปลา
บ่อเลี้ยงปลาโอ้ปลานี่ตัวแม่นี่ปลาดุกบิ๊กอุยคือกันบ่ครับ
ปลาดุก ลูกอุยปลาดุกอุย
อืมโอ้มันตัวใหญ่เลยตัวครับแม่ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
ครับประมาณบ่แม่นหกเจ็ดตัวนี่บ่ถึงโลหรอกบ่แม่
บ่ถึงโล
ครับโอ้เอาแม่เฮ็ดใส่กับข้างบ้านเลยตัวนี้
แม่นใส่กับทางบ้านเลย
โอ้ก่ออิฐบล็อกขึ้นแล้วก็เลี้ยง
แม่น เลี้ยงปลา
ปลาไปกิน
จ้า
โอ้พื้นที่บ่หลายนี่ก็สามารถเลี้ยงใส่ข้างบ้านก็ได้เด้อพี่น้องอืมไอเดียแม่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็สุดยอดคือกันโอ้เพียงแต่ก่อบล็อกแล้วก็ฉาบดีๆเนาะบ่ให้น้ำนี่ซึมเข้าไปในตัวบ้านได้
จ้า แม่น
ครับอืมก็สามารถปล่อยปูปล่อยปลาได้กินเป็นไงครับแม่ว่าเฮานอนอยู่ข้างในเย็นบ่
เย็นแล้ว
เย็นแม่นบ่เฮาเฮ็ดแนวนี้โอ
แม่น้
เพราะว่าน้ำมันจะ
น้ำมันเลิกน้ำมันนั้น
ครับน้ำมันจะซึมเข้าผนังบ้านแหน่จักหน่อยแม่นบ่แม่
จ้าแต่บ่ซึมนะมันก็แค่อย่างนี้แหละมันก็บ่ซึม
บ่ บ่ซึม
แม่น
อืมแต่ว่ามันจะเย็นบ่ข้างใน
แม่นแม่น
ครับโอ้บ่ต้องติดแอร์เนาะ
บ่
<laughs> บ่ได้ติดแอร์เลย
บ่ได้คิดเอง
โอ้ระบบน้ำแม่เพิ่นก็จะปล่อยลงมาจากถังเนี่ย
จ้า
ครับน้ำที่ใช้
น้ำเจาะ
ในการเฮ็ดเกษตรอยู่ในอันที่ของแม่เป็นน้ำแนวใดครับแม่
น้ำเจาะน้ำบาดาลน้ำ
โอ้เป็นน้ำบาดาล
แม่น
ครับ
น้ำเสมิด
ครับลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ
จ้า
ก็ได้นำสาระดีๆมาฝากมาต้อนพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่สวนของคุณแม่น้อยครับ
จ้า จ้า
เอาถ้าพี่น้องอยากมาเบิ่งมาศึกษาเรียนรู้ก็มาได้แม่นบ่ครับแม่
จ้ามาได้จ้า
มาได้เนาะ
จ้า
ครับส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแนบคลิปให้พี่น้องได้รับชม
จ้าจ้า จ้า
เอามื้อนี้ขอบคุณคุณแม่น้อยหลายๆเด้อครับเด้อที่พามาเบิ่งเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่บ่หลาย
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ จ้า
แต่เฮ็ดของอยู่ของกินนี่มีเป็นได้ร้อยอย่างครับพี่น้อง
จ้า
เอาขอบคุณครับแม่มื้อนี้ครับสวัสดีครับแม่
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า